สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฐานการเรียนรู้
ฐานการเรียนรู้
วังมัจฉา
วังมัจฉา การเลี้ยงปลาเป็นการทำการเกษตรแบบพื้นบ้านที่นำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้จากการปฏิบัติจริง สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ โดยต้องเลี้ยงในจำนวนที่ตนเองสามารถเลี้ยงได้ ต้องคำนึงถึงงบประมาณรายจ่าย รู้จักประหยัดตามเงินทุนที่มีอยู่ และต้องไม่ส่งผลกระทบต่อการเรียน ทั้งยังมีการประยุกต์ใช้เศษอาหารกลางวันที่เหลือ เพื่อนำไปเป็นอาหารปลา เพื่อลดค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงปลา และสามารถนำปลาไปขายได้ในราคาดี ผู้เลี้ยงก็จะมีกำไรในการเลี้ยงปลาครั้งถัดไป การเลี้ยงปลาต้องมีความขยันอดทน การจัดการดูแลปลา พร้อมรับมือกับปัญหาที่เกิดขึ้น เช่น น้ำในบ่อเน่าเสีย วิธีแก้ไขปัญหา คือการปรับเปลี่ยนน้ำ เป็นการพัฒนาให้นักเรียนรู้จักการทำงานเป็นกลุ่มอย่างมีลำดับขั้นตอน เป็นการปลูกฝังในเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง
ความรู้ รู้ขั้นตอนในการเลี้ยงปลา ขั้นตอนในการเตรียมบ่อปลา ขั้นตอนในการแปรรูปอาหารจากปลา ความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเอง ให้อาหารปลาที่ตรงเวลา อดทน เพียรพยายาม ในการดูแลปลาหรือหาพืชผักจากแหล่งต่างๆ มาทำเป็นอาหารปลาค่ะ สามารถอยู่อย่างพอเพียง พออยู่พอกิน เลี้ยงปลาไว้กินเอง ไม่ต้องซื้อ หาพึ่งตนเองได้ ศึกษาขั้นตอนในการเลี้ยงปลาจากอินเทอร์เน็ต จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ ภูมิปัญญาด้านการแปรรูปผลผลิต เช่น ปลานิล ปลาหยอง ปลาร้า และปลาแดดเดียวค่ะ
การเลี้ยงปลาในแบบธรรมชาติ ถึงแม้จะใช้เวลานานกว่าการเลี้ยงด้วยอาหารสำเร็จรูป แต่คุณภาพของปลาที่ได้เหมือนกับปลาที่ได้จากการเลี้ยงในกระชัง แต่คุณภาพของปลาก็สมบูรณ์ แข็งแรง ไม่เป็นโรค เมื่อพวกเรานำปลาที่เลี้ยงได้ไปขายให้กับผู้ปกครองหรือคุณครูในโรงเรียน ก็ขายได้ราคาสูง ไม่แตกต่างจากปลาที่เลี้ยงด้วยอาหารสำเร็จรูป รวมถึงการใช้พืชผักที่มีในท้องถิ่น และเศษอาหารที่เหลือจากโรงอาหารมาทำเป็นอาหารในการเลี้ยงปลา ช่วยรักษาสภาพน้ำไม่ให้เน่าเสีย เพราะพืชและเศษอาหารจะย่อยสลายไปตามธรรมชาติได้ ถ้าปลากินไม่หมด การเลี้ยงปลาในแบบธรรมชาติในบ่อดินนี้นะคะ พวกหนูได้แนวคิดมาจากคุณตา ซึ่งคุณตาอธิบายว่า เป็นการเลี้ยงปลาที่สืบทอดมานานรุ่นสู่รุ่น เลี้ยงง่ายไม่ต้องดูแลมาก และขั้นตอนและขั้นตอนการถนอมอาหารแบบวิถีพื้นบ้านง่ายๆที่คุณตาได้สืบทอดมาเช่นกันค่ะ
พระบรมราโชบายในหลวงรัชกาลที่สิบ มีงานทำ มีอาชีพ อยากให้เด็กรักงาน สู้งาน มีงานทำจนสำเร็จ และเลี้ยงสามารถเลี้ยงตัวเองและครอบครัวได้ เป้าหมายพัฒนาโลก
เอส ดี จี เอส
ยุติความหิวโหย Zero Hunger.